สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแนนอีกครั้งแล้วนะคะ ฟอร์ดรัชดาค่ะ วันนี้ก็จะเป็นออกลายดอกนิดนึงนะคะเราต้อนรับวันสงกรานต์นะคะค่ะ ก็วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมารีวิวรถกันนะคะ แต่ว่า เดี๋ยวเราจะบอกนะคะว่าจะเป็นโปรตอนสงกรานต์เนี่ยเป็นแบบไหนนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะทุกท่านนะคะที่กำลังขับรถกลับต่างจังหวัดนะคะ ก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะคะ แล้วก็ปลอดภัยกันด้วยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ว่ารุ่นนี้เราจะรีวิวอะไรนะคะ อ่าเริ่มแรกนะคะรถรุ่นนี้นะคะจะเป็นรถรุ่น XLT ค่ะ เป็นรถกระบะที่ขายดีที่สุดตอนนี้เลยนะคะ ทั้งเกียร์ธรรมดาแล้วก็เกียร์ออโต้ค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะเป็นเกียร์ธรรมดาค่ะ ราคาจำหน่ายนะคะอยู่ที่ แปดแสนสามหมื่นเก้าพัน ค่ะ เป็นเกียร์ธรรมดา หก สปีดนะคะ แล้วก็เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสอง ค่ะ แรงม้าจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้าค่ะเดี๋ยวเรามาดูความพิเศษของเจ้าตัว XLT คันนี้เลยนะคะ ว่ามีความพิเศษอะไรบ้างนะคะ มาจากโรงงานเป็นแบบไหนนะคะ และเราแต่งอุปกรณ์อะไรให้บ้างค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ เริ่มต้นเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ฝากระโปรงนะคะคันนี้ เห็นไหมคะ ฝากระโปรงนะคะ ด้านหน้าเป็นโช้คนะคะทำให้เรานะคะสบายนะคะ เวลาที่เปิดฝากระโปรงนะคะ ไม่ต้องใช้แรงเลยค่ะ ช่วยผ่อนแรงเราได้สบายเลยนะคะ ด้านในนะคะก็จะเป็นเครื่องยนต์ สองจุดสอง นะคะ เครื่องยนต์บล็อกใหม่นะคะ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้า ตัวนี้นะคะจะเข้าเช็คระยะนะคะได้ทุกๆ หนึ่งหมื่นห้าพัน กิโลนะคะ หรือ หนึ่ง ปีแล้วนะคะ ตอนนี้ ฟอร์ด เคลมที่ หนึ่ง ปีนะคะ ถ้าเราใช้รถน้อยนะคะ นับจำนวนปีไปเลยค่ะ เข้าเช็คแค่ปีละครั้งเท่านั้นเองนะคะต่อมาค่ะ รถคันนี้นะคะสามารถลุยน้ำได้ถึง แปดสิบ เซนติเมตรค่ะ ยังไม่มีค่ายไหนนะคะ ที่สามารถเคลมว่าคุณลุยน้ำได้ถึง แปดสิบ เซนนะคะ แต่ ฟอร์ด กล้ารับประกันค่ะ ลุยน้ำได้ถึง แปดสิบ เซนติเมตร เพราะอะไรเหรอคะ เพราะว่าเราเอ่อยกนะคะชุดไฟนะคะ แล้วก็สารเหลวนะคะมาด้านบนทั้งหมดเลยนะคะทำให้เราสามารถลุยน้ำได้ คันนี้แกร่งจริงๆค่ะ เรื่องของการด้านหน้านะคะ ฝากระโปรงก็ไปแล้วนะคะ นี่คืออุปกรณ์ความพิเศษนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ด้านที่เราจะตกแต่งนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นกระจังหน้านะคะ เป็นกระจังหน้าของตัว Raptor เลยนะคะ สีดำนะคะ ดำด้าน ฟอร์ด ค่ะ แข็งแกร่งเหมือนกันนะคะ ต่อมานะคะ ไฟหน้าค่ะ ไฟหน้าของเราจะเป็นไฟโปรเจคเตอร์ค่ะ ข้อดีของไฟรุ่นนี้นะคะ ก็คือจะเป็นส่องสว่างนะคะ ในระยะไกลนะคะทำให้เราเนี่ยมองเห็นเส้นทางนะคะ หรือว่าทางถนนเนี่ยได้ไกลขึ้นนะคะ แถมยังมีไฟตัดหมอกด้วยค่ะ ทำให้เราปลอดภัยขึ้นนะคะ ในเวลาที่เราขับขี่รถนะคะ เขาก็คันที่อยู่ด้านหน้าเราเนี่ยก็จะเห็นเราชัดเจนขึ้นนะคะ แล้วก็ ไฟตัวนี้นะคะก็จะเป็น เป็นไฟออโต้ด้วยนะคะไฟออโต้นะคะสามารถเวลาที่เราเปิดไฟออโต้ไว้เนี่ยเวลาเราเข้าห้างนะคะหรือลงอุโมงค์นะคะไฟก็จะเปิดอัตโนมัติค่ะยังไม่พอค่ะที่ปัดน้ำฝนนะคะที่ปัดน้ำฝนก็ยังเป็นออโต้เหมือนกันค่ะเวลาที่มีฝนตกนะคะหรือละอองฝนเนี่ยนะคะก็ไฟเอ่อที่ปัดน้ำฝนออโต้ก็จะทำงานทันทีเลยค่ะนี่คือความพิเศษของ XLT นะคะรู้แล้วใช่ไหมคะว่าทำไมถึงขายดีอ่าเดี๋ยวเราไปดูการตกแต่งทางด้านข้างเลยค่ะ มาถึงด้านข้างนะคะ เดี๋ยวแนนจะดูก่อนนะคะนี่เป็นไฮไลท์เลยนะคะ ลูกค้านะคะเลือกเองเลยนะคะเป็นแม็กLenso แท้นะคะลายนะคะ RTG นะคะ แล้วก็เป็นยางนะคะ เอ ที อ่าเป็นยาง Monster นะคะ เอ ที ทู ค่ะ อ่าซีรีส์จะอยู่ที่ สองหกห้าทับหกห้า อาร์ สิบแปด คือขอบ สิบแปด นะคะแล้วก็เป็นยาง เอ ที นะคะคือเป็นยาง all terrain นะคะสามารถขับขี่ได้ดีกับทุกสภาพผิวทั้งในถนนเรียบแล้วก็ถนนขรุขระนะคะอันนี้ก็คือตอบโจทย์ได้เลยนะคะไม่ว่าลูกค้าจะลุยหรือว่าวิ่งทางเรียบนะคะใช้งานได้ดีได้ทั้งหมดเลยค่ะ ต่อมาค่ะ ก็จะเป็นซุ้มล้อนะคะซุ้มล้อเราเป็นแบบมีหมุดนะคะอันนี้ลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะว่าจะมีหมุดแบบเรียบนะคะหรือว่าเป็นสีดำด้านสีดำเงานะคะได้หมดเลยค่ะอันนี้ลูกค้าก็เลือกเป็นดำเงานะคะเพื่อเข้ากับตัวรถนะคะแล้วก็เราไม่ได้เจาะรถนะคะเรายึดน็อตไว้ที่จุดเดิมนะคะลูกค้ามั่นใจได้เลยค่ะว่ารถไม่เสียแน่นอนแล้วก็เราจะซีลงานให้อย่างดีเลยนะคะอ่าอันนี้ก็จะเป็นทางด้านข้างนะคะส่วนชุดครอบต่างๆนะคะของ XLT นะคะชุดเดิมๆเนี่ยจะเป็นโครเมียมนะคะแต่เราครอบเป็นสีดำด้านให้ค่ะก็จะมีครอบกระจกครอบแก้มข้างครอบกระจกมองข้างนะคะ แล้วก็จะมีครอบมือเปิดนะคะ ด้านข้างส่วนราวหลังคานะคะทรงไวแท็กเราก็ติดให้เป็นสีดำด้านเหมือนกันค่ะกันสาดนะคะฟิล์มเราก็ติดให้ค่ะเป็นฟิล์มเซรามิกนะคะ อ่าอันนี้ก็คือจะเป็นด้านข้างนะคะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูทางด้านหลังเลยค่ะ ไปทีละส่วนนะคะต่อมาค่ะด้านหลังนะคะที่เด่นๆเลยก็จะเป็น roll bar เหล็กนะคะเป็นของ Outlander นะคะตัวนี้จะเป็น roll bar เหล็กหกขานะคะแข็งแรงทนทานใช้งานได้จริงนะคะยึดให้แล้วนะคะอ่าแล้วก็ตัวนี้นะคะเหมาะกับตัวสี่ประตูมากๆเลยนะคะทำให้ดูรถดูเข้ากันนะคะแล้วก็ดูออฟโรดด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาดูทางด้านท้ายเลยค่ะ ทางด้านท้ายนะคะรถเอ่อ XLT นะคะรุ่นนี้นะคะก็จะมีเซ็นเซอร์หลังอยู่ให้อยู่แล้วนะคะแล้วก็พร้อมกับเราทำตัวที่ครอบนะคะเนี่ยนะคะกันชนท้ายนะคะก็จะเป็นครอบสีดำด้านให้ลูกค้าด้วยนะคะแล้วก็ครอบมือเปิดประตูทางฝาท้ายนะคะครอบให้ด้วยค่ะ อ่าแล้วก็อันนี้ไฮไลท์นะคะกระบะ liner นะคะของเรานะคะจะเป็นตราฟอร์ดนะคะเนื้องานนะคะจะหนานะคะแล้วก็แข็งแรงทนทานนะคะบรรทุกได้จริงนะคะน้ำหนักบรรทุกนะคะอยู่ที่ หนึ่งจุดสาม ตันทีเดียวค่ะลูกค้าขับขี่แล้วก็บรรทุกได้พร้อมสบายเลยค่ะแล้วยังสวยงามด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ เดี๋ยวเราไปดูทางด้านในกันเลยค่ะ ความพิเศษของ XLT ยังไม่หมดเท่านี้นะคะ ภายในนะคะก็ความพิเศษของเขาก็คือจะเยอะเหมือนกันนะคะ ในราคา แปดแสนสามหมื่นเก้าพัน เท่านั้นเองค่ะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูภายในกันเลยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตขึ้นไปสตาร์ทรถให้ดูนะคะ ค่ะ ขึ้นลงก็ง่ายเห็นไหมคะ ผู้หญิงตัวเล็กๆอย่างเรานะคะ ก็สามารถขับรถได้นะคะ แต่ต้องเลื่อนเบาะหน่อยนะคะ พอดีขาสั้นนิดนึงค่ะ เวลาที่เราสตาร์ทนะคะ เราต้องทำการเหยียบคลัตช์นะคะ แล้วก็ สตาร์ทนะคะ เพื่อเป็นระบบ safety นะคะ เราจะสตาร์ทเลยไม่ได้นะคะ อย่าลืมนะคะ เกียร์ธรรมดาต้องเหยียบคลัตช์ก่อนนะคะ อ่า เกียร์ธรรมดาของเรานะคะ จะเป็นเกียร์ธรรมดาหก speed นะคะ อ่า ความพิเศษของเขานะคะ พวงมาลัย พวงมาลัยคันนี้นะคะ เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ เอ่อ XLT นะคะ ราคา แปดสามเก้า แปดแสนสามหมื่นเก้าพัน เนี่ย อ่า เราให้พวงมาลัยไฟฟ้าแล้วนะคะ ถ้าเป็นค่ายอื่นเนี่ยอาจจะอยู่ในรุ่นรถที่แบบว่าราคาเกินล้านเท่านั้นนะคะ แต่ของเราเนี่ยให้มาแล้วนะคะ พวงมาลัยไฟฟ้าค่ะ พวงมาลัยไฟฟ้าดียังไงลองดูนะคะ ขณะที่เราจอดนะคะ หรือว่ากำลังเลี้ยว หรือว่ากำลังยูเทิร์นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อ่า พวงมาลัยเนี่ยจะเบานะคะ เขาจะแปรผันตามน้ำหนักการขับขี่ ยิ่งเราขับช้านะคะ พวงมาลัยก็จะเบาเห็นไหมคะ แต่ถ้าเราขับเร็วนะคะ ขับเร็วเนี่ยพวงมาลัยก็จะหนักนะคะ ทำให้รถเนี่ยยึดเกาะถนนได้ดียิ่งขึ้นนะคะ เห็นไหมคะ พวงมาลัยไฟฟ้าเนี่ยมีข้อดี และเราก็ไม่ต้องอ่าเปลี่ยนนะคะ น้ำมัน power พวงมาลัยอะไรเงี้ยไม่มีเลยนะคะ เพราะว่าเราเป็นระบบไฟฟ้าแล้ว ล้ำหน้ามากๆค่ะ ต่อมานะคะ ก็จะเป็นกระจกมองหลังนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นกระจกที่ตัดแสงสะท้อนนะคะ เวลาที่มีรถข้างหลังนะคะ เปิดไฟสูงหรือว่าไฟ ดวงใหญ่ๆมาเนี่ย อันนี้เขาก็จะตัดแสงสะท้อนให้ทำให้เราเวลาขับขี่เนี่ยเราสบายตายิ่งขึ้นนะคะ อันนี้ส่วนใหญ่ก็อยู่ในรถที่แบบราคาหลักล้านขึ้น อันนี้เราก็ให้มาแล้วนะคะ ฟอร์ด XLT คันนี้ค่ะ พวงมาลัยเป็นไฟฟ้าพร้อมปุ่มนะคะ มัลติฟังก์ชันที่พวงมาลัย แล้วก็มี Cruise Control ด้วยนะคะ ระบบทุกอย่างครบ ออปชั่นครบเลยนะคะ ไฟทางนี้นะคะก็จะเป็นที่ปัดเปลี่ยนไฟหน้านะคะ จะเป็นไฟหน้าอัตโนมัติค่ะ ไฟตัดหมอกมีไฟที่กระบะท้ายนะคะ ออปชั่นค่อนข้างครบค่ะ ด้านในนะคะก็จะประมาณนี้ค่ะ ขออนุญาตลงนะคะ เห็นไหมคะ XLT ราคา แปดแสนสามหมื่นเก้าพัน นะคะ เกียร์ธรรมดาคันนี้ค่ะ ออปชั่นจัดเต็มมาเต็มเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็ชุดแต่งนะคะที่เราให้ลูกค้านะคะ อันนี้เป็นแม็กนะคะ Lenso แท้นะคะ แล้วก็ลาย RTG อันนี้ลูกค้าก็เลือกเอง เรานะคะแต่งให้ลูกค้าฟรีนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ถ้าท่านไหนนะคะสนใจนะคะ สามารถโทรเข้ามาสอบถามแนนได้นะคะ จองรถกับแนนได้ค่ะ หรือว่าอยากแต่งรถแบบไหนนะคะ มีโปรโมชั่นอะไรบ้างนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษนะคะ ส่วนลดหรือว่าโปรตกแต่งรถจัดเต็มนะคะ โทรเข้ามาได้ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอลาไปก่อนค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แนนด้วยนะคะ และที่สำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดในคลิปต่อๆไปที่แนนจะลง แล้วก็โปรโมชั่นใหม่ๆที่แนนจะลงนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอลาไปก่อนค่ะสำหรับสงกรานต์นะคะ อย่าลืมนะคะ ดูแลตัวเองดีๆนะคะ แล้วก็ขับขี่ปลอดภัยทุกเส้นทางค่ะ จากฟอร์ดรัชดาค่ะ สวัสดีค่ะ